สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องขา เบิ่งดูพี่น้องให้มาเช้าเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วก็มาหาเก็บสิ่งเก็บของ มันขึ้นลมแห้งบักคักเลยจ้าของกระจัดกระจายเทิงถังน้ำหมอกน้ำมันถังขยะโอ้เต็มหนทางเลยบ่ได้ถ่ายไว้
สมะแกงสมะ โอ้เย็น
นายพราน ผลงาน
ขอไก่
ขอกไก่เกาหลี ขอกขอกเก็บทาน
ป่านอยู่บ้านอยู่
เก็บของ
ขออยู่บ้านไหมเจ๊ของทานไหมป่านไม่ได้ไร
ดีได้ล่ะ ดีกว่าอันเก่าเฮ็ดอือคืออยู่ เป็นตูบต่อเราให้มา ตูบต่อเราบ้านเฮาพี่น้อง
สมะ
เผาถ่านว่ามันอยู่บ้านพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
สมะแท้
แต่ว่าก็บ่มุมสื่อเขาคือเก่า ทักทายตอนเช้าหน่อยครับ
หนาว หูอือแล้วนี่
จะองศาตอนนี้
ประมาณสี่ห้าองศา
เดา
ลูกสาขา
กินข้าวเบิดแล้วหมาแมว
แป้ว แป้วนอน
กับข้าวก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้มีเวลาเออระเหยลอยลม
วันนี้มีเวลาละ
ลูกสาวกระถาเข้าบ้านคือเก่านี่แล้วแล้วภารกิจการงานแล้ว นายพรานเพิ่นก็สิมากวาดใบหมอกใบไม้กวาดตาด
สิบัสดี
ทำความสะอาดหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องเอ้ยอยู่บ่อยู่บ่เซาเด้ เฮ็ดว่ามันอยู่เรือนเจ้าของพุ่นแหละเนาะ
โอ้ย
มันจั่งน่าอยู่เนาะ
ทำเฮี้ยนก่อนเนาะคน คนคนสกปรกก็จะได้อยู่แบบคงๆก็คือ
เอา เนี่ยบ่มีแนวให้กวาดก็ได้ยินเสียงกวาดซุเช้ามื้อนี้เลยลงมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดซั่นเดะซุเช้าพี่น้องกวาดอยู่ตวดตวด
คนศาสตร์อยู่เสศาสตร์ที่เราละ
คนขี้คร้านอยู่ใดก็สำบายเขาเด้อเพิ่นว่า คนมันอยู่ไสก็ลำบากลำบากบ่
บ่
บ่รู้สึกลำบากบ่
อืม
มีความสุขที่ได้เฮ็ดบ่
แม่นก็ถูกที่เห็นแบบนี้
คันมาขัดขวางนี่ทุกข์โลดติ
เนี่ย โอ้เย็นหู
อ๋อ ลม น่าจะเป็นฝนหิมะวันนี้ ในพยากรณ์แจ้งว่าหิมะจะตก มันก็เป็นเย็นๆแล้วนั่นอีหลี
เจ้าองศา
ละอองหิมะลงแล้ว เฮ้ยมื้อนี้สิได้เบิ่งหิมะเด้อพี่น้องเด้อ
สมัครสมัครพี่น้อง
อ่ะโอเคเอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะมาทักทาย
สมัครพี่น้อง พี่น้องคือสมัคร